สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำเห็ดผัดซอสโชยุค่ะเพื่อนๆค่ะ หรือว่าซอสญี่ปุ่นนะคะ อ่า วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นซอสคาคูมิยะนะคะ อ่า เป็นซอสโชยุญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรานะ มาหั่นต้นหอมก่อนเลยนะคะ อ่า เราจะซอยประมาณนี้นะ อ่า พี่กาญจน์สาธิตการซอยต้นหอมให้ดูนะคะใช้ประมาณสัก สามสี่ ต้นนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ อ่า เป็นเห็ดชิเมจิขาวนะคะ อ่า พี่กาญจน์ซื้อมาประมาณสัก สองร้อย กรัมนะคะ อ่า เราก็หั่นเลยค่ะ จัดการหั่นนะคะ โคนพี่ วันนี้พี่กาญจน์ไม่ได้เอาโคนนะคะ ตัดโคนแบบเยอะๆออกนี่นะคะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้ ต่อมาค่ะ อ่า จะเป็นเห็ดออรินจินะคะ อ่า แต่วันนี้ดอกเขาจะเล็กหน่อย ซื้อมาจากตลาดนัด นี่ แล้วเราก็หั่น อ่า หั่นสอง สอง เป็นแบบสองซีกพอนะ เพราะว่าวันนี้ดอกเขาเล็ก อ่า แล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เห็ดที่สามค่ะ เห็ดหอมสด อืม เราก็ตัดหัวออกสักนิดนึง อ่า แล้วก็หั่นนะคะ อ่า ต้องการหนา ต้องการบาง หั่นสองครึ่งก็ได้ อ่า ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ พี่การเอาเม็ดออกด้วยเนาะ อ่า แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยม คล้ายๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ นี่ ได้เรียบร้อยแล้ว อันสุดท้ายกระเทียมค่ะ จัดการสับนะคะ ก็วันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีน ก็สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อย เห็ดนี่พี่การล้างทำความสะอาดประมาณสามครั้งนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ไว้ให้สำหรับเพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ ก็มีนะคะ เห็ดออรินจินะคะ สองร้อย กรัมค่ะ ต่อมาค่ะ อ่า เป็นเห็ดนะคะ เห็ดหอมสดนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็เป็นเห็ดชิเมจิขาวนะคะ ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ อ่า ล้างสัก สามสี่ น้ำนะคะ เพื่อนๆ กระเทียมนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงหนึ่งเม็ดนะคะ ต้นหอมซอยนะคะ ประมาณสัก สามสี่ ต้นค่ะ ต่อมานะคะ ตัวชูโรงของเราเลยค่ะ ซอสโชยุญี่ปุ่นนะคะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าหนึ่งช้อนชานะคะ ตัดด้วยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำเห็ดผัดซอสโชยุของเราก็ครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดก่อน วันนี้เราจะใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางแรงนิดนึงนะคะ ผัดแบบเร็วๆค่ะ ใส่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ เห็ดนี่จะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพื่อนๆ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่เลยค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดหอมสดค่ะ เห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดชิเมจิขาวนะคะ ใส่ทีเดียวเลย จัดการผัด อันนี้เราก็ต้องเพิ่มไฟแล้วค่ะ เป็นไฟแรงนะคะ เขาว่าผัดเห็ดเนี่ยต้องทานแบบร้อนๆ ถึงจะอร่อย น้ำ เอ่อ น้ำซุปหรือว่าน้ำสะอาดเราไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวน้ำเขาจะออกมาเอง เพราะว่าเรา เอ่อ ล้างหลายๆน้ำแล้วมันอมน้ำเห็ดเนี่ย หลายใส่เลยค่ะ ซอสโชยุญี่ปุ่นนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรส เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดการผัดนะคะ ให้เครื่องปรุงคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันได้ดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไป อันนี้เพิ่มสีสันค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะออกมาเนี่ยค่ะ ตามด้วยนะคะ ต้นหอมค่ะ ขั้นตอนนี้ผัดอีกไม่เกิน สองสาม วินาทีก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ใครชอบทานเห็ดนะคะ อย่าลืมเลยค่ะ เมนูนี้ต้องจัดค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เมนูนี้นะคะ อ่า จะเป็นแบบเมนูสำหรับทานเจมังสวิรัติ ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ไม่ต้องใส่ เอ่อ ผงปรุงรสลงไปก็เป็นเจแล้วค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดผัดซอสโชยุของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ